โอ้ นี่ครับ บุ้ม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  โอ้ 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 นี่ครับ มีแต่ปลาแข็งครับ ผม โอ้ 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 พันบัวครับ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ นี่ครับ เฮี้ยงกันเลยครับ โอ้ ไซส์ใหญ่กับไซส์น้อยครับ ให้เบิ่งใหม่ครับ สามแต้มแล้วครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับผมนะครับ Sakda Power อีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมานะครับ ตกเบ็ดปลาเข็งนั่นเองนะครับ กับธรรมชาติคลองหนองบัวนะครับ นี่ครับ หมายที่เบิ่งไว้แต่ดนๆ นะครับ หมายเหมาะครับ ก็จะเสียงดังรถแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ริมทางนะครับ ต้องติดตามชมนะครับ ว่าจะได้จะหมานปลาหยังนะครับ แต่หนองนี่มาตกแล้วเทื่อนึงครับ ให้ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ปลาหมอหลายครับ หนองนี่ครับ ตอนแรกไปตัดด้ามเบ็ดก่อนนะครับ ก็เอาง่ายๆ นะครับ ต้นกระถินนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นที่โกดังร้างนะครับ เลือกต้นตรงๆ งามๆ นะครับ ต้นนี้ครับ ก็ต้นตรงๆ แหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้งามอยู่ครับ โอเคครับ ได้ มื้อนี้ก็อุปกรณ์ง่ายๆ นะครับ มาผูกมามัดอยู่นี่นะครับ ก็มีเบ็ดนะครับ เบอร์ 3 ชินุจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เป็นดวงน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นดวงใหญ่ ตัวนี้บ่ได้ใส่นะครับ ก็มาด้วยเหยื่อปลาหมึกสดนะครับ นี่ครับ แล้วก็โฟมนะครับ กับก้านต้นกระถินนะครับ ตัดมาใหม่ๆ กับด้ามสำเร็จอีกอันหนึ่งนะครับ มาลองเบิ่งครับ ว่าด้ามตัวไหนมันจะหมานนะครับ เป็นหนองบัวนะครับ คลองริมถนนนั่นเอง ก็จะเสียงดังรถแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ก็บ่ได้มาถ่ายทำให้เบิ่งหลายมื้อแล้วนะครับ ผมจะหย่อนหลังแรกนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังที่ผมเก็บไว้นี่มันก็บ่ได้ผูกนะครับ มันเสร็จแล้วนะครับ ด้ามตัวนี้ เอาง่ายๆ ครับ บ่มีพิธีรีตองหยังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาหมึกสดนะครับ ว่าจะโชคจะหมานหรือเปล่านะครับ มื้อนี้ กับเบ็ดดวงน้อยนะครับ เหมาะสำหรับปลาแข็งปลาสลิดนะครับ ปลานิลน้อยนะครับ นี่ครับ หลังแรกครับผม หย่อนลงไปเลย รอลุ้นนะครับ หลังต้นกระถินเนี่ย ผมจะใส่โฟมนะครับ ใส่เหยื่อไปแล้วนะครับ ตัดโฟมถ่วงเอาไว้นะครับ เพื่อมันดึงก็จะได้รู้นะครับ ดึงแล้วครับ โอ้ ปลาหยังครับ โอ้ เอาคักแท้ครับ นี่ครับ โอ้ หย่อนลงแป๊บเดียวครับ ไม้กระถินนะครับ โอ้ ดึงไปเลยครับ เอาอีกแล้ว ขาดอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ ตัวนั้นนิ่งนะครับ ตัวนี้หย่อนลงแป๊บเดียวครับ ดึงเลยครับ อุ้ย อุ้ย ปลาเข็งครับ นี่ครับ โอ้ ได้แล้วครับ อ้าว หลุดครับ โอ้ย เสียดายครับ โอ้ย เห็นเป็นโตเลยครับ โอ้ หลุดครับ นี่ครับ มันน้อยบ่ครับ บ่น่าจะแม่นนะครับ หลุดครับ ไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกนะครับ อ๋อ ใส่ปุ๊บกินปั๊บนะครับ ว่างั้น หลุดครับ ปลาเข็งไซส์ใหญ่เลยครับ เอาใหม่ครับ เอาแล้วครับ ดึงอีกแล้วครับ นี่ครับ ไหนล่ะ โอ้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ติดตัวนั้นแล้วมาติดตัวนี้ นั่นครับ หลังนั้นยังนิ่งนะครับ มาหลังนี้ครับ โอ้ ไซส์สวยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวหลุดครับ นี่ครับผม โอ้ ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ ขอเก็บก่อนครับ ปลดแล้วครับผม นี่ครับ ตัวหนึ่งแล้วครับ นั่นดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ไหนล่ะ โอ้ นี่ครับ บุ้ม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  โอ้ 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 นี่ครับ มีแต่ปลาแข็งครับ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ หลังนั้นดึงอีกแล้วครับผม โอ้ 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 พันบัวครับ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ นี่ครับ เฮี้ยงกันเลยครับ โอ้ ไซส์ใหญ่กับไซส์น้อยครับ โอเคครับผม ขอปลดก่อนครับ โอ้ เหยื่อออกแล้วครับ นี่ครับ เอาไว้ใส่ก่อนครับ เอาไว้ใส่ต่อได้ครับ ปลาหมึกมันหอมอยู่แล้วครับ ขอเวลาปลดก่อนพี่น้อง แจ๋วครับ สามโตแล้วครับ สามแต้มครับผม ดึงกับบ่ทันนะครับ ทั้งสองหลังครับเลย ตื่นเต้นครับผม ขนาดปลาเข็งครับ มันสองหลังติดๆ นะครับ ให้เบิ่งใหม่ครับ สามแต้มแล้วครับผม ใส่เหยื่อใหม่แล้วนะครับ อ้าว บุ๊บ ลงไปแล้วครับ ดอกบัวบานยังงามนะครับ นี่ครับ อยู่ริมทางนะครับ เป็นคลองหนองบัวครับ นี่ครับ ทำเลเหมาะมากครับ ก็จะเสียงดังรถรบกวนนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ทำเลหม่องหาก็มันอยู่ใกล้ทางจริงๆ นะครับ นี่ครับ เบ็ดยังนิ่งนะครับ ดอกไม้ริมทางนะครับ สวยงามมากครับ เต็มทางนะครับ ขึ้นฟองแล้วพี่น้อง ขึ้นฟองมาใกล้เบ็ดครับ สามโตครับ พอดีปนครับ รอลุ้นอีกนะครับ ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ นี่ดึงบ่ โอ้ มันคือเข้าไปป่าบัวนะครับ โยกไหมครับ อ้าว ลงหม่องใหม่ครับผม โอ้ บ่อนอยู่หั่นครับ มาพี้ เบ็ดอยู่พี้ โอ้ ดึงพี่น้อง โอ้ย เหยื่อหมดครับผม โอ้ อ้าว ใส่ใหม่นะครับ ด้ามต้นกระถินนี่หมานนะครับ สามโตแล้วครับผม หลุดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนด้ามสำเร็จนะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ มาเฝ้าตัวนี้ครับ เที่ยวแต่ดึงครับ โอ้ย ฝนย้อยปกเปกปกเปกแล้วครับ ถ้าลุ้นอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝนตกแฮงนะครับ มืดมาแล้วครับ ฮ่มไม้ใหญ่ก็เอาบ่อยู่ครับ คันฝนมาแฮงครับผม นี่ครับ ทำเลเหมาะมากครับ ไม้นี่ก็เคยมาใส่แล้วนะครับ ก็ได้ปลาเข็งตัวเดียวนะครับ มืดครึ้มมาแล้วครับ เบ็ดไว้ก็บ่ถืกนะครับ เป็นคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลองมาตกปลาเข็งเบิ่งนะครับ ก็เลยมาลองตกปลาแข็งเบิ่งนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ คลิปก่อนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ก็เลยมาทำคลิปตกปลาแข็งนะครับ โอ้ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อ๋อ ดึงขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวหลุดครับ นี่ครับผม ปลดก่อนครับ ตัวนี้กินเลิกครับ นี่ครับผม ได้สี่แต้มครับผม พอได้ป่นครับผม นี่ครับ ดิ้นใส่ป่าบัวนะครับ ปลาแข็งอยู่ในป่าบัวครับ ถลอกปอกเปิดเบิดครับ สี่แต้มแล้วครับ ใส่ไว้ใหม่นะครับ ฝนก็สิตกครับผมพี่น้อง โอ้ย ย่านได้ ปลาก็กำลังถืกนะครับ โอ้ ขึ้นฟองอีกแล้วครับ เอา ดึง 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 ดึงอีกแล้วครับ โอ้ย เหยื่อหมดครับผม นี่ครับ ใส่ไว้ใหม่ครับ ฝนก็สิตกครับผม เอาเหยื่อมาก่อน นี่ครับ ใส่ไว้อีกครับผม รอลุ้นเบิ่งจักหน่อยก่อนนะครับ ฝนมาแล้วครับ ฝนเริ่มเม็ดใหญ่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ Sakda Power นั่นเองนะครับ ได้สี่แต้มครับ ได้ปลาสี่แต้มครับมื้อนี้ ปลาเข็งไซส์ใหญ่นะครับ แจ๋วครับผม นี่ครับ พอได้ป่นครับ ฝนตกแล้วครับ เก็บเบ็ดครับผม ฝนไล่แล้วครับ ปลากำลังถืกนะครับ ฝนไล่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมเสมอมานะครับ ฝนไล่แล้วครับ โอ้ ปลาบ่อนอีก โอเคครับผม